ดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวพรรณค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะ
ค่ะคุณแพรวนะคะแพรวตอนนี้เป็นนักศึกษาหรือว่าทำงานแล้วคะ
ตอนนี้ทำงานแล้วค่ะ
ค่ะคุณแพรวตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N3
N3 นะคะคุณแพรวมีความรู้สึกประทับใจอะไรบ้างไหมคะที่เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ค่ะ ก็อาจารย์ก็สอนเข้าใจง่ายค่ะ คือนำบทเรียนต่างๆมารวบรวมให้ผู้เรียนเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ
และบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็ไม่เครียดค่ะ สนุกสนาน
คุณแพรวอยากจะบอกอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อาจารย์แบงค์ ตอนแรกก็ไม่รู้จักอาจารย์หรอกค่ะ แต่เห็นหนังสือที่ตามคิโนคุนิยะ PS เนี่ย ก็คิดว่าอาจารย์น่าจะสอนเข้าใจทำให้เราผ่าน N3 ได้ ก็เลยลองมาเรียน พอเรียนแล้วก็รู้สึกรูปประโยคที่เราไม่เข้าใจมาก่อน ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องแพรวค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์